สวัสดีครับพบกับ channal Bating นะครับ มาเล่นต่อจากตาที่แล้ว นี่ EP เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> EP มันมีหลายอัน โอ้ยมันมีหลาย เรื่องนะคะ มีลาเรนเจอร์ มี เดี๋ยวจะมี น่าจะมี เกี่ยวกับการทำอาหารนะครับ เลยไม่ค่อยอยากเปิดเผยตัวเลย ตีคนไหนเนี่ย มันมีข้างหลังอีกคนนึง ไป go นี่มันฐานสีแดงเหรอเนี่ย เหมือนมาคนเดียวเลย เสียงกองลกดันถนัดหลันดื้ออ๋อ ไปไหนล่ะ โอ้ย โอ้ยเย่ หมดละ เอาอย่างนี้นะ เหลือ 4 คน โอ้ ธนูยิงได้เพียบ โอ้ย อ๋อ เขายึดตรงนั้นเลยเหรอ ไม่ยึดหรอก ขโมย มันต้องมีสีอะไรเหลือสักสีแหละ ไม่ก็ทีมเราเหลืออีกคนหนึ่ง หรือตายไปแล้วไม่รู้ เอาไว้เพื่อน ฮุกเกอร์ โรดเคอร์ อะไร โรดเดอร์ เหรอ อ่านไม่ออก สำรวจ มันต้องมีคนแอบนะ นั่นไง มันมีแล้วคนนึง มันกระโดดหนีแน่เลย ไปไหนแล้วล่ะ เหลือ3คนละ อย่าบอกนะเพื่อนเรา เพื่อนผมตาย เฮ้ย what this โอ๊ตจุ๊บ ลงแบบดิจิตอล เราไม่ยอม เราไม่ยอมตก โอ้ย โอ้ย วิ่งวันเกมส์ โอ้ ผมชนะในอัดคลิปประมาณ 6 รอบได้มั้ง ไม่น่าถึง ประมาณ 5-6 ประมาณ 4 ประมาณ 5-6 รอบแล้ว ที่ผมชนะนะ ประมาณนั้นนะครับ จากวิดีโอนี้ โอ้ย อยาก ถ้าซื้อน็อกแบ็กได้จะดีมาก ตีทีเดียวปุ้ง ตี2ทีนะครับ ขึ้นไปตรงนู้นเลยตีอย่างเงี้ย อันนี้เพื่อนผม โอ้ย เร็ว12คนเร็วๆเราจะต่อขึ้นไป เร็วๆดิ ใครก็ได้10คนอีก โอ้12คนก็ดีอยู่แล้ว11แล้วโอเคโอเคโอเค มาละมาละเริ่มละเริ่มละ15นาที15วินาที โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เหมือนเพื่อนโดนลุม โอเคเพื่อนไม่ตาย อ๋อ อ๋อ อ้าว อ๋อ เหลือ6คนได้ไงเหลือ4คนอ๋อ นายอยู่คนเดียวใช่ไหมเราจะไปหานายเอาไม่ใช่นายนี่หว่าต้องเรียกว่าเธอ โอ้ยเราไม่ยอมตกเราไม่ยอมตก เรา ไม่ดีไม่ดี อยู่กับทีมดีกว่านี่ เหลือ5คนไปสีเขียว โอ้ย ตกลาวา เฮ้ยอ้าวกำ ไม่เจอตั้งนานคิดถึงจังเลย มาดูสิ ว่าผมจะชนะไหม โอ้ยไม่ อ้าวแต่ผมก็เก่งนะถ้าผมไม่ไปตี ถ้าผมตีคนที่ผมตีเมื่อกี้คนเดียวนะ คนสุดท้ายนะฮะ เขาอาจจะตายได้เลยถ้าไม่ตีคนที่เป็นดราก้อนบอลนะ อยู่ในเรื่องดราก้อนบอลไม่รู้ตัวอะไรผมไม่เคยดู รู้แต่ว่าอยู่ในเรื่องดราก้อนบอล โอเคแมปที่ผมไม่ชอบ มา จนได้ น่าจะได้อีกเกมหนึ่งมั้ง วิดีโอนี้นะ ไม่น่าเกิน 15 นาทีแหละ แต่มันรู้สึกนานแล้วนะ มันนานนานยังไงนะ มาวิน อุ๊บ วาร์ป โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ขออนุญาตดื่มน้ำครับ โอเคละ ค่อยมีเสียงหน่อย เพิ่งกลับมานะครับ ไปส่งแม่ ไม่น่าต้องรู้หรอกครับ <laughs> โอ้ ทีอยากยิงไม่ให้ยิง ทีตอนไม่อยากยิงธนูหมดเนี่ย มาจังเลย ดีมาก ตุช <laughs> ตูม <laughs> อลังการงานสร้างระเบิด มากันเต็มเลย ดีมาก เหมือนจะตายกันไปแล้ว มาเหรอ มาเหรอ โอ้ย ไม่เหลือกันเต็มเลย อ๋อ เอา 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 เออ คนนี้เจอตั้งนานแล้วนี่หว่า เล่นด้วยกันมา 2-3 เกมแล้วเนี่ย คนเนี้ย อู้ knockback หรือเปล่า knockback หรือเปล่า knockback หรือเปล่า อู้ อือ อือ อู้ เขาวนเดินวนฮะ ยัง อย่าพึ่ง ไม่ใช่ว่าเขากระโดดลงมาตีข้างหลังนะ ธนูเราเหลือดอกเดียว โอ้ รู้สึกขึ้นไม่ได้ ดีมาก โอ้ย ทำไมถึงตายเนาะ งงแฮะ ไม่มีใครตีนี่นะ เฮ้ย งง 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 อ้าว ก็จบกันไปครับ ครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมครับ